สวัสดีค่ะ
เอาเราก็จะ
ยินดีต้อนรับ
ใช้ทรายตรงนี้ให้หมดนะท่านนะ
เข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
ใช้ทรายตรงนี้ให้หมดแล้วก็
ก็ลุยงานปูกระเบื้องต่อนะคะ
จะได้เคลียร์ทาสีเสานะ
ข่อยก็สิไปเป็นลูกมือสามีข่อยต่อพี่น้องซอยหยิบกระเบื้อง
นะ ปูกระเบื้องกันต่อครับท่าน
ซอยเซ็ตกระเบื้อง
ผมคาดว่าน่าจะ ด้านในน่าจะเสร็จนะ ที่เหลือก็จะเหลือเก็บรายละเอียด งานที่ยากที่สุดก็คือการเก็บร่องนี่แหละไอ้ปูกระเบื้องเต็มแผ่นเนี่ยมันไม่ค่อยยากหรอกทุกท่าน นี่มันยากก็นี่ นี่ พวกนี้แหละมันจะยาก
ยายไรก็รอแล้ว ยายไรมารอเป็นลูกมือแล้ว
มาลุ้นกันฮะท่าน อันนี้ลองดูว่าจะปิดประตูได้หรือเปล่านะท่าน ยังไม่ได้ลองเลยว่าปิดประตูได้ไหม ปูไปนะ โอ้ปิดประตูได้เฉยเลย พอดีเป๊ะเลยไม่มีแบบช่องมากมายเลย มีช่องนิดเดียว เราปูแผ่นนี้เวลาเราเดินเราก็ต้องเว้นได้ปะนี่นะ
มาเราจะไปเป็นลูกมือช่วยกัน
อืม
เอา
แผ่นนี้นี่ต้องปูให้เต็มทุกท่านเพราะอะไรเพราะเวลาเปิดประตูเนี่ยจะเหยียบแผ่นนี้เป็นหลัก ฝั่งนี้จะไม่ค่อยได้เหยียบหรอก อืมมันจะเหยียบตรงนี้ เพราะนั้นมันก็เต็มทุกแผ่นนั่นแหละแต่ว่าต้องปูให้มัน เนียบที่สุดแผ่นนี้ เอาผ้ามาใกล้ๆ นี่มันปูนมันต้องล้นออกแบบนี้นะทุกท่าน ล้นซ้ายล้นขวาออกแบบนี้ เขาเรียกว่าเต็ม ถ้ามันไม่ล้นนะมันไม่เต็ม แผ่นนี้ต้องเหยียบทุกวันเวลาเปิดประตู ปูให้มันเยอะๆหน่อย ใส่ปูหลายๆหน่อยจังหน่อย
โอ้ข้างนอกลงแห้งนะเลย เสียงรถบ่ เสียงลม ลมพัดลมหนาวมาแล้ว นอนในนี่ก็บ่หนาวบัดนี้ค่ะ หน้าหนาวนะอุ่น
หนาวปิดประตูนอนเลยได้ปะเนี่ยเนาะยายเนาะ พี่คักเลยเนาะ นอนเก็บผ้าก็ได้บ่มีไปเห็นได้ปะนี่ได้ เอามันว่าเราหัว เอาปิดประตูอยู่ในห้องก็แก้ผ้าก็ได้ตัว
เออจะนอนผู้เดียวเจ้า
อยู่บ้านคอยบางเทื่อบ่ใส่เสื้อผ้าก็นอนอยู่
เราสินอนผู้เดียวได้จะได เราก็นอนกับผัวเราแล้วเนาะ
บ่แม่นคอยมาเยี่ยมจะยายไล่
มีลูกน้อยบ่
สบายดีอยู่บ่แม่แม่ยังเลยยายวะโอ้ยยายมีลูกวะ
ยากยากเสีย
แม่น
ยายไรมีลูกน้อยตอนเฒ่า
แม่นมาไม่เยี่ยมรอบหน้าแล้วมีลูกน้อยเลย บ่แม่นได้ยาย เอาไปปล่อยวัดเด้
เฮ็ดสัญญาแล้ว
พอแล้วเนาะ
เราก็ดีไปแล้ว ดีไปแล้ว ไปไหน
นี่ตะอ้วนนี่อะไรนี่ตะอ้วนนี่แมงอะไรนี่มันตอดนะ ยายไรนี่นี่มาจัดการ เอากระเบื้องมาดูมาเคาะมันดู เออ
แผ่นนี้ผมจัดระเบียบให้มันได้ทรงก่อน เพราะว่ามันเป็นแผ่น แผ่นแผ่นต่อครับ ทางโน้นนะท่าน จัดระเบียบให้มันได้สักก่อน อืม มันจะโด่งกว่าเพื่อน กดลงสักหน่อยก่อน อืม นะเสมอแล้วได้วันนี้ได้
งามกับดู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  ดู
จัดทรง อืม เตี้ยเกิน
อะไรเตี้ยเกิน
เตี้ยกับเพื่อน อืม เข้าไปหน่อยนึง